สวยงามครับ ยิ่งใหญ่อลังการ อันนี้ฝั่งตรงข้ามเราก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ขึ้น เดินไปดูข้างใน <laughs> นี่จะเป็นไม้เก่านะครับ